ผ่านมานะครับเด้อศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสอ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 งสี่
อ่า อืม
แต่ว่าตัวเด่นที่สุดคือหกสอง
มี
เก้าสองหนึ่งสี่
มีแนวยืนยันพร้อม
โอ
อืมมีแนวยืนยันพร้อมเขียนเขียนไว้เป็นหลักฐานนะปูเนาะ
้ เขา เขาเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แม่น
อ่าสุดสามตัวก็สามเจ็ด
เออ
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้าพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็ได้
เออ เขาเจ็ดสาม
อ่า อ่า
สามเจ็ดนะครับเนาะสองตัวกับเขาบทล่างได้เลย
เอา อ่ามา
อืม
ตั้งแต่ปู่ก็จื้อบ่ได้ <laughs> มันให้ให้ให้แต่หัวปีเด้
<laughs> โอ
ครับอืม
คัน้ให้บ่ให้แต่หัวปีมันเตียน
เออ
อ่า
ไปเขาที่ว่าไป
เออ เออ
ทับเขาเขา
โอ
อ่า
ที่
้
อ่า
ว้าวของเขามานั่นนะ
อันนี้
เออ
เป็นของ
ปล่อยก่อนเลย
อืม
อืม
อื
อันนี้แต่มือเลขออกเลยนี่
ม
โอ
อ่า
้
ไม่เท่าอัน
อืม
เอาพี่น้องเนาะ
ชุดชุดนี้ชุดสามตัวเนาะปู
มาติดตาม
มือสองสองตัววันเอาให้แล้วล่ะ
เออให้แล้วปู
อ่าสองตัวได้มาแล้วพี่น้องเนาะสำหรับปูธุดงค์
ครับ
อ่าลึกลับเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผม
อืม ครับ
เอามื้อนี้เฮามาติดตามชุดสามตัวเพราะว่าปูยาอ่ายังบ่ได้ให้
ครับ
อ่า
งวดว่าหันตั้งแต่ <laughs> ผู้บอก
อืม
ตั้งแต่ผู้บอกก็ว่าถึงเนาะ
อ่า อ่าพี่น้องเอาปูชุดสองตัวที่ปูให้มานะ
เออ
มันก็จะส่งมาให้สองหมื่นกว่าอยู่
วัดหนึ่งหกบ่
ฮะ
หนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์แปดแม่นบ่
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
อ่าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าบ่
แม่น
โอ้แล้วก็ชุดสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์สองตัว
ติดศูนย์
ติดศูนย์
ฝึกง่ายๆอีกบ่ปูลูกหลานว่าหัน
เอาถือผู้ละหลายบาทอยู่
โอ้เอามือนี่เข้ามาติดตามชุดสามตัวได้อพี่น้องเด้อแต่แตกคือจังหกศูนย์หกบ่พี่น้อง
งวดก่อนน่ะ
อ่า
หก
คนรอกันเลยพี่น้องเนาะชุดสามตัวของปู่เข้ามาหลายงวดติดแล้วเด้แต่ว่าหันเข่าสองตัวทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่เนาะ
ทั้งล่างทั้งบนแล้ว
อ่า
เพราะว่าทางในกรุงเทพทางอัน
อ่า
ชลบุรีเขาเจ้าถือ
โอ
ห้ลายอยู่แต่ว่าเอามาให้ปู่ใส่เนี่ยแต่เขา
อ่า
ขอเบอร์โทรกับเบอร์โทรให้เขาเขาก็
อื
อืม
ม
ครับผม
ส่งมาให้สองหมื่น
โอ
สองห้มื่นกว่าอยู่
เอาเอาเอา
มีผู้โชคดีทำบุญกับปูครับเอฟ
อ่า
ซีครับผม
จังหังเจ้าของบ่ถือดอกหังพอได้ใช้อยู่
อื มอ่ะ โอ้ อ่าพี่น้องมื้อนี้เฮามาตามแล้วอากาศดีแจ่มใสแล้วมื้อนี้ตามฮอดหม่องเลยพี่น้องเด้อ
อืม แม่น อากาศดีเอ้อ
อากาศดีแล้วครับเนาะ
ว่านนี่มัน
อืม
ตกหมดมือเนาะตั้งแต่อยู่นี่ก็บ่ทันบอก
อื
อืม
ม
เป่ง
เออมื้อนี้เป็นมื้อวงกลมฟันธงเนาะปูเนาะ
แม่นโค้งสุดท้ายเลยมึงเนี่ย
โอ้
เพราะว่า มันสิบ่มีอีกแล้วนะ
อืมครับผม
อืม
อ่า อ่าผู้ใดได้ฟังแล้วฟ้าวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
โค้งสุดท้ายแล้วปูว่า
อืม
หาจับไปโลด
อืมชุดสามตัวได้พี่น้องเด้อปล่อยมาแล้วครับ
แม่น
เนาะ นะ
เออแม่นอยู่นะปุ้ยเนาะ
อ่า
อืม ว่ามันเขียนผิด
ปล่อย อืม
ไอ้ งวดว่างหันนั่น หก หกกันกับเก้าตัวมันมันเป็นตัวเดียวกันบ่ได้เขียนมันนั่นเป็นศูนย์หกเด้
เออ
อ่า
อืมมันถืออยู่เด้ศูนย์หกกัน
อื
เออ
ม
เอาทางว่าบ่ได้อัน
อืม
บ่ได้ ลงคือจังซั่น
อ๋อบ่ได้เอาหัวขึ้นหัวลง
อืม
เอา มันบ่ต้องได้เฮ็ดไว้
อืม อ๋อ
อันนั้นมันต้องเฮ็ดไว้
อืม
เอา ที่จริงแล้วหัน
ที่จริงแล้วมันถืออยู่เด้อัน
อืม
ศูนย์เก้านั่น
ครับผม อืม
เลขวิ่งพันล้านไปไหนกับปู
เลขที่พระลานนั่น
เออ
งวดนี้เราเด่นศูนย์
เด่นศูนย์
โอ้
อืม
อ่าใครที่ชอบวิ่งได้พี่น้องเด้อปูเพิ่งจะไป
อืม
อ่าเลขวิ่งเพิ่งจะให้มากสำหรับคนนี้ใครที่ชอบวิ่ง อ่าเด่นที่ศูนย์มากๆอืม
ศูนย์ร่องเกียรติ
อืม
ตัวร่องเรา
อืม
ว่างหัน ว่างหันมันได้ตัวร่องซื้อเราเลยบ่ได้หลาย
อืม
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 ว่าเรียกวิ่งเรา สองตัวนั่น บ่ใครพลาดเขาเจ้ามัน
อืม
อืม
เขาเจ้าเด่นมันนั่นว่ามัน ร้อยต่อร้อยเนาะ
เออ
ร้อยต่อสองร้อยเนาะ
เออ
เขาเจ้ามือใหญ่เขาเจ้ามีหมอง
ครับ
แลนหมองวิ่งนะ
อืม
ซุ่มมักเมีย
อันนี้ ระวังหัวกับเก่าว่าปูที่เขียนไว้นี่
แม่น
โอ้
เพราะว่ามันมันเป็นตัวเดียวกันนะ
อ่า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 พี่น้อง
อืม ระวังคือหกศูนย์เก้านี่บ่
โอ้โอ้
แม่น
อืม
เอ้ย นั่นเด้ใช่ล่ะยึดนี่นี่นี่
อืม
อืม
ที่เขียนไว้
นี่เด้ตัวน้อย
มันตัวน้อยๆ
โอ้
ๆอ่า
โหเราบ่ได้เบิ่งเลยว่าตัวน้อยๆ
มันสิเป็น้เก้า
โอ
เออ
เป็นหก
มัน
โอ้
เป็นเก้านะ
สิกลับหัวมันสิกลับเออระวังระวังปูเขียนก้ลับกลับไปอยู่พี่น้อง
ระวังหกมันเป็นเก้า โอ ครับระวังหกมันเป็นเก้านะครับเนาะ
โอ้ระวังหัวกลับเก่าพี่น้อง
เอาซื้อหกศูนย์ก็จะมีเก้าศูนย์
อ่ะ
ซื้อศูนย์หกก็จะมีศูนย์เก้าเพิ่มตัว
เออ
แม่น
โอ
โอ้มันอยู่ใน้นี่แล้ว
อืมไอ้
อืม
เห็นบอกงวดว่างานนั้นบอกก็อย่างไอ้
เออ
อืม
ศูนย์เก้า มันกลับหัว
เออ
บ่ได้เขียนกลับจังซี่
อืม อ
อ๋ออันืนี้
ม
มันมาออกไอ้ศูนย์หกเด้
อันนี้มัน โอ
อ่า
หกศูนย์หกเด้
้อืม
เออ
อืมโอ้มันออกหกศูนย์หกกันนะ
งวด งวดก่อนหน้านั้น
โอ
<laughs>
อืม้
แมนอีดีอ่ะครับเอฟ
อ่า
ซี ครับผมอืม
ไอ้ ซุมมัน
อืม
พญปุงซุ่มอยู่กรุงเทพก็เจ้าสลาดซื้อเขา
อืม
โอ้
เจ้าถือผู้ละสองสามหมื่นอยู่
อ่า โอ
โอ้ครับ
้
เขาเจ้าว่ามันตัวเดียวกันเด้อัน
อ่า
เออ
ปูนเก้ากับหกวะนะ
เออ
อืม
ครับหัวขึ้นหัวลงก็เป็นตัวเดียวกัน
เออ
เออ เอา เอฟ ซี ครับผม
เจ้าของบ่บ่บ่สนใจของเขาเลย
เออ
<laughs>
<laughs> บาดออกมาแม่นความมันนี่หลี
เออ
คือสูตรได้จังไหนเอาจังสั่นเนาะปูเนาะ
อืม
อืม
เอาสุดสามตัวพี่น้อง
ครับผม
อืม
ได้ตัวใดเนี่ยปูได้ตัวใดมาเนี่ย
นี่ละ
อ่ะ
หกศูนย์เจ็ด
ครับ
หก ศูนย์แปด
โอ้
หกศูนย์เก้า
เออ หกศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์เก้าพี่น้อง
เมียน
แต่ว่าปูว่าให้ระวังหกกับเก้า
อืม มันเป็นตัวเดียวกัน
อ่า เอาใครอยากได้สามตัวพี่น้องนี่แหละที่ปูให้มาได้พี่น้องเด้อ โอ้แต่ว่าเด่นศูนย์แปดได้ตัววงกลมให้หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
ปาดโทษพี่น้อง วงกลมให้หกศูนย์แปดได้พี่น้องเด้อสำหรับชุดสามตัว อ่า เน้นสุดๆมันมาปูตัวนี้
แมน
โอ้
อืม
โอ้
ตัวนี้เราตัว เป็น
ตัวนี้แหละตัวเน้น
อืม
แมน
เออ
ตัวหก
ถ้าตัดก็จะเป็นศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
ก็อยู่ในหันละ
อยู่นั่นละ
เออ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
เออ
ปูโอ
เออก็ตัวเดี้ยวกัน
รัดรัดไปหมดแล้วเตี้ย
เออตัวเดียวกัน
ลาดไปหมดแล้ว
เออเออ้
โอ พี่น้อง
เอา
บาทนี้รัดไปเบิดเลยบ่ปู
อืม
อืม
อืมสิไปไสวะติ
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
อ่า
เออ
เพราะงั้นไอ้
<laughs> อืม
ซุ่มเหมือนเขาซื้อเป็นเขาก็ถือไอ้
ครับผม
อืม
เก้าเอินศูนย์เก้า
อ
เออ
เขาก็ว่าศูนย์เก้าแล้วก็
ื ม
อืม
ศูนย์หกแนวนะ
อื
อืม
มันก็ถือของเขาอีหลี
ม อืม
ครับอืม
โอ้น เขาเขาทาเขาทา
อืม
ดิจิกูดิเจื้อยกันหมด
อืม อืม
<laughs>
ต้องกลับให้จักหน่อยเนาะปูเนาะหัวเก่าๆเนาะ
แม่น มันว่าเป็นตัวเดียวกันเด้ปูน่ะ
อ
เออื
ม
ออกมาแม่นความมันนี่หลี
อื
เออ
ม
ว่ามันสิบ่แม่นว่าติ
อืม
อืม
ปู่
เขาได้ผู้ละสามสี่หมื่นอยู่
อืม
ครับผม
โอ้
อืม
อืม เอา
เนี่ยเขาค่ายากน้ำมัน
อืม
อยู่โรงเรียนเนาะมันค่ายากน้ำเรียใหม่อยู่มัน
อื ม
โอ
ก็เลย้
ครับผมอืม
อืม อืม อืม
บ่ซั่นมันถือเป็นแสนมันนะเขาว่ากัน
โอ้
ว้าโธ่
ตัวนี้ที่ปู
อืมมันมาค่ายากเทิง ไม้อันท่อนซุง
อื ม
อืม
เอาท่อนซุงขึ้นจากกันคลองน้ำ
เออ อืม
อืม
ซุ่มเขาอั่นลองมาจากทางเหนือพุ่น
อืม อืมเอา เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
ครับ
ตามมาแล้วชุดสามตัวสองตัว เนาะชุดเน้นๆก็นั่นแหละพี่น้องสามตัวก็เริ่มกุหกกับเก้าปัว เนาะ
ห้ามลืมตัวนี้เป็นเด็ดขาด
อื ม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อใครอยากวิ่งวิ่งศูนย์
เก้ากับหก
เนาะ วิ่งศูนย์ใครถ้าใครอยากวิ่งเนาะ
อืม
แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะขอให้
ผู้ใดมักมี วิ่งศูนย์
อืม เอาโศกๆมันมาลำลำเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อสำหรับปูธุดงค์อ่าลึกลับครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
แต่แต่มันมาออกลูกอยู่ในขวน
สำหรับงวดนี้ เนาะขอให้ เฮงเฮงปังปังทุกท่าน
อยู่กวนจิก
แคปหน้าจอครับ อันนี้คือชุดเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จะหน้าเบิ่งให้เป็นหน้าทางครับผม
ชุดสามตัวมีแค่สองหาง
นี่เท่านี้สามหางเท่านี้
เอ้ยสามหาง
ครับผม
ครับผม